สวัสดีเจ้าป้อแม่ปี้น้อง วันนี้เจอกับป้าพินแหมแล้วเจ้า วันนี้พามาดูดอกไม้สวยๆ นะ หอมๆ เจ้า อันนี้หอมดอกส้มเจ้า เป๋นไม้มงคลเจ้า ออกลูกสีแดงคล้ายๆ ส้มเจ้า อันนี้ดอกนะ สวยมาก หอมๆ เจ้า ออกตั้งแต่ต้นเลยเจ้า เจ้า หอมๆ เลยเจ้า ป้อแม่ปี้น้องเนี่ย ออกตั้งแต่ต้นเลยเจ้า นี่ออกตั้งแต่ต้นเนาะ ป้ายุพินชอบดอกไม้มงคลเจ้า นี่ ออกดอกเต็มต้นเลยเจ้า แล้วมาทางนี้ มาทางนี้ นี่เจ้า อันนี้ก็เขาฤๅษีเนาะ ป้าพินก็แขวนไว้เนาะ เดี๋ยวเจ้า ป้าพินพามาดูแถวนี้ดีกว่า แถวนี้หน้าบ้านก็จะเป๋น อันนี้เจ้า ต้นโมกเนาะ อันนี้ก็จะมีหลายแบบนะเจ้า นี่ป้าพินจะทำแบบนี้นะเจ้า นี่ เนี่ยเจ้า ก๋ำแพงเมืองจีนเนาะ อันนี้รวยหมื่นล้านนะเจ้า อันนี้ก็ว่านสี่ทิศเนาะ อันนี้ก็พวกโป๊ยเซียนเจ้า นี่ลายเงิน ลายเงินลายทองนะเจ้า นี่ สีสันจะเป๋นแบบนี้นะเจ้า จะออกดอกเต็มต้นเลย อันนี้ตี้จริงเป๋นสีขาวนะเจ้า ต๋อนนี้ก๋ายเป๋นสีแดงอมชมพู ตี้จริงอะจะเป๋นสีขาวใหญ่อะเจ้า อันนี้สีแดงสดใสเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง อันนี้สีแดง อันนี้ดอกใหญ่เจ้า ป้าพินก็จะเล่นทุกอย่างนะเจ้า พวกกระบองเพชรเนาะ พวกไม้หน้าแล้งเจ้า เจ้า อันนี้ดอกแก้วเนาะ ดอกแก้ว นี่ดอกแก้วก่ำลังจะออกดอกเจ้า ป้าพินก่ำลังปลูกเนาะ อันนี้เกล็ดถวายดอกใหญ่เนาะ นี่กวักมรกตเจ้า อันนี้ดูทางนี้ก่อนเนาะ อันนี้ก็อยู่มุมร้านอาหารเนาะ ตี้ป้าพินน่ะ วันไหนป้าพินออกงาน ป้าพินก็จะมาขายของขายอาหารเจ้า นี่เจ้า ต๋อนนี้วันอาทิตย์เจ้า ป้าพินก็ปลูกไปเรื่อยๆ เนาะ นี่เจ้า ป้าพินก็จะปลูกไปเรื่อยๆ เพราะว่าป้าพินจะเป๋นความชอบส่วนตั๋วเนาะ น้องจะสวยแบบนี้เลยเจ้า อันนั้นก็เป๋นความชอบส่วนตั๋วเนาะ นี่ โอเคเจ้า คลิปนี้สวัสดีเจ้า ยังอยู่มุมร้านอาหารป้าพินเนาะ โอเคนะเจ้า เดี๋ยวป้าพินให้ดูใหม่เนาะ นี่เจ้า มุมร้านอาหารเนาะ สักข้างในเจ้า ป้าพินอยากจะให้มันเป๋นธรรมชาติมากที่สุดเนาะ นี่เจ้า ป้าพินอยากให้เป๋นธรรมชาติมากที่สุดเต้าที่จะทำได้นะเจ้า อันนี้แหมด้านเนาะ นั่นก็จะเป๋นพวกกุศลเจ้า โอเคเจ้า ไปทางนี้แหมหน่อยเนาะ เดี๋ยวต้องไปฝั่งปู๊นเนาะ ฝั่งนี้ป้าพินให้ดูก่อน เยอะแยะเลย นี่เจ้า เป๋นพวกกุศลเจ้า อันนี้พญานาคออกดอก พญานาคออกดอกอะ ป้าพินก็ออกดอก บ่ว่าจะมีโจคเนาะ นี่ออกดอกหมดเลย อันนี้กุศลเนาะ เจ้า ส่วนมากจะด่างหมดเจ้า อันนี้ต้นเงินต้นทองนะเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง โอเคเจ้า คลิปนี้จะยาวแล้วเนาะ คลิปนี้สวัสดีเจ้า